พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระหน้าที่พลเมือง
ลักษณะการทำความดีของตนเองและผู้อื่นครับ การทำความดีเป็นสิ่งที่ทุกคนควรปฏิบัติ เพื่อให้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข การทำความดีที่ควรปฏิบัติมีหลายอย่าง เช่น ตั้งใจเรียนหนังสือ ไม่พูดคุยขณะที่ครูสอน และมีระเบียบวินัยนะครับ มีความขยัน อดทน และมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายครับ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และช่วยเหลือผู้อื่นครับ มีความซื่อสัตย์ คือพูดแต่ความจริง และมีความยุติธรรมครับ และมีความเมตตากรุณาครับ นอกจากนี้เรายังควรมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ เช่น พ่อแม่ ครูอาจารย์ด้วยนะครับ